ยอมรับมาเถอะว่ามันแค่กระสุนส่องวิถียิงขึ้นจากฝั่งลาวชัดๆ ตามมาด้วยการโต้เดือดจากคุณบุญมาพันดวงค่ะคหบดีในบึงกาฬซึ่งก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ ระบุว่าตนเนี่ยอยากจะพิสูจน์กับสิ่งที่อาจารย์เจษฎาพูดว่าบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเพราะฝีมือของมนุษย์ ตนเนี่ยขอยืนยันว่าบั้งไฟพญานาคไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อย่างแน่นอน บั้งไฟพญานาคเคยเห็นใกล้ๆคาตา คหบดีบึงกาฬสุดมั่น ชนะแน่เดิมพัน1 ล้านอาจารย์เจษฎา 29 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ตรงกับวันออกพรรษาของชาวพุทธนะคะ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมของทุกปีค่ะ ที่จะมีเทศกาลวันออกพรรษา และก็มีนักท่องเที่ยวมารอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ล่ะค่ะทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่ากันทุกปีค่ะคุณผู้ชม ก็คือลูกไฟในเทศกาลออกพรรษาที่เรารู้จักกันว่าบั้งไฟพญานาคนะคะ ซึ่งก็ถูกนำมาถกเถียงกันค่ะว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เป็นของที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเป็นฝีมือการยิงลูกกระสุนจากฝั่งลาว ลามไปจนถึงประเด็นที่ถกกันว่าตกลงพญานาคมีจริงไหม ซึ่งในปีนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ และก็นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ ได้แชร์ภาพข่าวบั้งไฟพญานาค โดยระบุว่าเทศกาลยิงกระสุนส่องวิถีชัดๆ ทฤษฎีเรื่องแก๊สพุ่งจากน้ำเนี่ยมันมั่วครับ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นได้ สื่อก็เลิกพูดตามๆกันดีกว่าครับ ยอมรับมาเถอะว่ามันแค่กระสุนส่องวิถียิงขึ้นจากฝั่งลาวชัดๆ อาจารย์เจษฎายังทิ้งท้ายด้วยค่ะว่า ปีนี้ยิงกันน้อยลงเยอะครับ จากหลักร้อยเหลือแค่หลักสิบนัดเอง สงสัยเศรษฐกิจไม่ดี แล้วจากโพสต์ดังกล่าวนี้ล่ะค่ะของอาจารย์เจษฎาก็เลยทำให้นายบุญมาพันดวงคหบดีในบึงกาฬนะคะ กล่าวว่าขอท้าดร.เจษฎามาพิสูจน์ โดยระบุว่าไม่ต้องไปจับคนลาวที่ยิงปืนมาพิสูจน์ให้คนไทยดูก็ได้หรอก แต่ให้มานั่งดูที่ริมฝั่งโขงในเขตอำเภอปากคาดด้วยกันเลย โดยเชิญสื่อมวลชนส่วนกลางมาบันทึกภาพเป็นสักขีพยานด้วย เก็บภาพทุกมุม ทั้งยิงกล้องมาทางฝั่งลาวด้วย ขอร้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยว ห้ามส่งเสียงช่วงพิสูจน์ด้วยกัน ทั้งฝั่งไทยและลาว จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ให้มันจบๆในยุคเรา ขอเดิมพัน1 ล้านบาท ถ้าเป็นไปตามที่ดร.เจษฎาวิเคราะห์หรือพิสูจน์มา แต่ถ้าเป็นไปตามความเชื่อของคนหนองคายและบึงกาฬดร.เจษฎาต้องยอมจ่าย 1 ล้านบาทและยินดีจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางพร้อมอาหารที่พักให้ด้วยถ้าตกลงตามคำท้าขอโทรมาได้เลยนายบุญมาค่ะเขาก็กล่าวพร้อมกับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะต่อมาวันนี้ค่ะ1 พฤศจิกายน 66 ค่ะดร.เจษฎาก็โพสต์ตอบโต้แชร์ข่าวดังกล่าวที่ Facebook ส่วนตัวค่ะแล้วก็ระบุว่าผมชอบไอเดียวิธีการพิสูจน์บั้งไฟพญานาคของเขานะแต่ไม่ต้องวางเดิมพันเงินรางวัลอะไรกันหรอกครับผมข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่มีเงินไปวางกับท่านคหบดีบุญมาเขาด้วยแต่ปีหน้าท้องถิ่นมาช่วยกันจัดพิสูจน์เป็นเรื่องเป็นราวเชิญกองทัพสื่อทุกช่องและผู้สนใจไปตั้งกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเยอะๆดีกว่าผมว่าถ้าไปบึงกาฬอาจจะไม่ค่อยเห็นก็เลือกเอาที่จุดไหนที่ลูกไฟขึ้นเยอะๆให้ชัวร์ๆว่าไปแล้วน่าจะได้เจออย่างเช่นที่ลานพญานาครัตนวาปีแบ่งครึ่งหนึ่งถ่ายฝั่งไทยอีกครึ่งข้ามไปถ่ายฝั่งลาวเอาโดรนบินตรงกลางขึ้นฟ้าไปด้วยเริ่มจัดสักปี2ปีก็น่าจะได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ให้ไปศึกษาต่อกันได้อีกเยอะนะครับปล.ปีหน้าโทรมานัดที่ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาได้นะครับตามมาด้วยการโต้เดือดจากคุณบุญมาพันดวงค่ะคหบดีในบึงกาฬซึ่งก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะระบุว่าตนเนี่ยอยากจะพิสูจน์กับสิ่งที่อาจารย์เจษฎาพูดว่าบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเพราะฝีมือของมนุษย์ตนเนี่ยขอยืนยันว่าบั้งไฟพญานาคไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อย่างแน่นอนและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เคยพิสูจน์มาแล้วเป็นคนจังหวัดบึงกาฬเห็นบั้งไฟพญานาคมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ยังถูกเรียกว่าบั้งไฟผีตนเห็นมากับตาตัวเองในรัศมี 20 เมตรสุดท้ายนี้นะคะคุณบุญมาก็ฝากถึงอาจารย์เจษฎาบอกว่าตนเนี่ยเคารพในผลงานการวิจัยต่างๆของอาจารย์แต่อาจารย์มาพลาดเรื่องนี้ตนก็เข้าใจว่ามุมมองแตกต่างกันแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบต่อความเชื่อและการท่องเที่ยวแน่นอนทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมความเห็นของคนในโซเชียลแตกออกเป็น2ฝั่งเลยค่ะบ้างก็เชื่อว่าเป็นการยิงจากฝั่งลาวจริงๆค่ะเพราะว่ามันมีภาพที่พิสูจน์ออกมาจากช่างภาพนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีลำแสงที่พุ่งออกมาจากส่วนที่ทึบๆที่เป็นพุ่มไม้ด้านฝั่งลาวนะคะแต่ว่าคนที่เคยเห็นมากับตาค่ะเขาก็บอกว่าก็แล้วเวลาที่มันลอยขึ้นมาจากน้ำอ่ะมันคืออะไรเช่นความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่า นี่เคยสงสัยนะว่ามันมีจริงหรือเปล่า ตอนเด็กเนี่ยเคยไปดูคิดว่าพากันงมงายอะไร สรุปก็คือลอยขึ้นมาจากน้ำจริงๆแบบงงๆ พยายามมองว่ามันเป็นพลุ มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันจะเป็นแสงกลมๆ ค่อยๆลอยขึ้นแบบจริงๆ อันนี้คือเห็นมากับตา ลูกแม่น้ำโขงจะรู้ดี คนที่สัมผัสมันมากับตัว กับคนที่ไม่มีความเชื่อ ก็จะคนละความคิดเห็นกัน แต่ความคิดเห็นส่วนตัวจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ไม่ลบหลู่ เพราะเห็นมากับตา ความเห็นที่2ค่ะ บอกว่าสังเกตดูอาจารย์เจษฎาเนี่ยพยายามไม่พูดถึงบั้งไฟที่พุ่งขึ้นมาจากน้ำนะ ที่คนส่วนใหญ่เขาเห็นกับตาว่าลูกไฟอ่ะพุ่งขึ้นมาจากน้ำ แต่ว่าอาจารย์เจษฎาเลือกที่จะพูดถึงลูกไฟที่มีคนยิงพลุไฟจากที่อื่น ก็อยากให้อาจารย์เจษฎาใส่ชุดประดาน้ำ ดำน้ำลงไปพิสูจน์ในวันที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้น อาจารย์เจษฎาจะกล้าไหม ต่อมาความเห็นที่3ค่ะบอกว่า ถ้าบั้งไฟจริงๆเนี่ยมันจะลอยขึ้นตรงๆครับ ไม่โค้งไม่เฉียง เป็นลูกลอยขึ้นใหญ่กว่าลูกเทนนิส แสงสุกปลั่งถึงจะใช่ครับ หลายคนไม่รู้ก็เฮเฮตามกัน แสงอะไรก็เฮ นักข่าวที่ทำข่าวก็ไม่เคยเห็นก็เลยนึกว่าอันเนี้ยใช่ เลยพูดต่อๆกันมา คนไม่รู้ก็นึกว่าไอ้แสงไฟแบบนั้นน่ะมันคือบั้งไฟ ไอ้ที่จริงอ่ะไม่ใช่ เน้นย้ำครับ บั้งไฟเนี่ยต้องลอยขึ้นตรงๆเท่านั้น ความคิดเห็นที่4บอกว่า ผมดูมาตั้งแต่ 2-3 ขวบอะตอนนี้อายุ 32 ละ มันก็ยังมีบางลูกที่ขึ้นมาจากน้ำต่อหน้าผมเหมือนเดิม อย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชม ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชื่อแล้วก็นับถือกันตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ตราบใดที่ความเชื่อนั้นไม่กระทบหรือไม่เป็นอันตรายต่อสังคมค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามหักล้างทำลายความเชื่อของใครค่ะ เข้าใจกันให้มากเพื่อที่จะนำไปสู่ความรักความกลมเกลียวกันดีกว่า เพราะว่าประเพณีแบบนี้ของชาวบ้านริมฝั่งโขงเนี่ย1 ปีค่ะ จึงจะจัดขึ้นสักครั้งเท่านั้นเองค่ะ